สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบอร์สุดทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่สองสาวตีทีมงานอินดี้เด้อพี่น้อง วันนี้มาเฮ็ดทางคือเก่าพี่น้องเป็นมื้อที่สามเนาะของการเฮ็ดทางเฮา มื้อสุดท้ายเนาะสิได้เฮ็ดอันหมอง สุดบัตรเนาะพี่น้องแล้วก็ต่อไปมื้ออื่นเฮาก็สิได้เฮ็ดร่วมกันอยู่ที่ท่าวักเนาะขามครัวเด้อพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อที่เฮ็ดคนละจูมื้อสุดท้ายเนาะมื้ออื่นร่วมกันทั้งสองจูเลยเนาะ ว้าว สุดบาทนะเด้อพี่น้องเบื้องนี้ มีทางคอนกรีตชุดบานแล้วบาทนี้ปีหน้ายังต่อบานหน่อยเนาะพี่น้องวัน เขาสิได้เก็บเงินกันใหม่หั้นนะ ตอนนี้มา ส่วนเฮส่วนชาสิส้มปูนอีกเนาะ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่ง เอ้พี่น้องเมื่อวานนี้เขาเห็ดหมองนี่เนาะ เห็ดหมองนี่ มือนี่เฮ็ดอยู่ห่มก็ค้ามเวิดมือเลยพี่น้องคือสิบ่เมื่อยปานใดเนาะมันมีห่ม สติมากกับปะหน่อยตะเซา ส่วนเฮส่วนทรายคือเก่าเลยเนาะพี่น้องสืบต่อเฮ็ดแบบเก่า เพื่อสิเฮ็ดสุดนี่เนี่ยเนาะแล้วต่อไปอีกบ่ กว้างกว่ากว้างกว่าเก่าเนาะเบื้องนี่
โบมันกวางเนาะ
มันมันโค้งเนาะ
มันกวางเนาะตัวนี้เนาะ
เออ เบื้องนี้มัน กว้างกว่าเบื้องนี้นะพี่น้อง กว้างกว่าเบื้องนี้ โอ้หนทางโค้งอันนี้จะแน่มาทางนะโค้งไม่โค้ง โอ้โปมาเลยอะ ฮายเพิ่นเพิ่นมาสวยแล้วมื้อนี้เพิ่นมีร้านเพิ่นมา สวัสดีจ้า อุ้ยเพิ่นมีคนละสองเพิ่นสวัสดีกัน ถ่ายคลิปกะอย่าพาเบื่อเขาเด้อพี่น้องเฮ็ดแต่ทางคู่มื้อนี่เนาะ แม่นเบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อ มีมีหยังกด เบิ่งคลิปแล้วก็ทิมไว้ก็ได้พี่น้อง <laughs> ช่วยกันเนาะ ตาเดี๋ยวเราไป สวนเฮสวนทรายซอยทีมงานน้องปลาน้องอันก่อน สวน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 เองสุกเองเดี๋ยวสิสุกเปลี่ยนเด้อ อ้าวถือสิสวนสิสุก ถือกล่องสิสุกให้เออ มาพี่น้องสิเปลี่ยนชาติน้อย
ถอกเลยรอด ถอกรอด
หลังจากกินหมูกระทะแล้วคือนี่พี่น้องเอ้ยตัด โอ้โหจ่าคลิปต่อเลย
ทีมงานเท่ากับพากันมาซอยกันเนาะ
อ้าวขึ้นเลยหลังจากทางภาษาแล้วสักเดียวก็สิมาต่อกินหมูกระทะอีกแล้ว หลังจากกินหมูกระทะแล้วขึ้น นี่ ละ ที่คนก็ได้ปะ ทีมงานเฮาซอยกัน แต่มาซุกเลยฮะเนี่ยมาว่ามาซุกนี่โอ้ตื่น อ่ะเต็มเต็มรถดอกยานั้น อันนั้นละรถยาแข็งแห้งคือยังนี่ สาอาแข็งแกร่งเลยนะเนี่ย
ตายนี่คุณเด้อ อาสองมาสาม
กำลังพักผ่อนเนาะไปเปลี่ยนกันให้เมื่อไหร่ก็เปลี่ยนกันอยู่ คนคือเวลาเฮ้ยเมื่อนี่คือบางเถอะเนาะปลา
มีคนเลย
เออ
ยัง ว่าเขามาเอามาสิ
คนน้อยเนาะมื้อนี้เนาะสิเดียวมาเนาะ ไอ้มางานเมาเนาะอันนี้งานเมา ตอนนี้กำลังสีส้มปูนพี่น้องกองทำอิฐนะกองที่ หนึ่ง เมื่อในคนบางคนไปจับไปใส่เบิด <laughs> มือที่สาม เนาะ
มีใครคะท่านพอพอเลยไม่มีใครมาเลยนี่
อืม
แต่ก็ดีนะแต่ว่ามาเป็นแค่
เริ่มสมบูรณ์นะพี่น้อง สาดลงเลยเนาะ สาดพี่น้องโอ้ยน้องพากันสมปูนบาทนี่ ช่วยกันนะคะมันแล้วไว้ไว้เดี๋ยวก่อนเที่ยง มาอันไปใส่เลยสู มือที่สามเนาะเฮ็ดสุดหมองนี้แล้วก็สิไปต่ออยู่หมองทางมาเลย ทางขามครัว ทาเหืออันนะพี่น้อง
ตายแล้วที่เอิ้นทองโอ้ พอไปยึดเทิงถึงก็ไปดอก
ไฮ
มึงดีกว่าได้มาก
โอ้
สตีได้ รอมาได้อ้า
<laughs>
ว้าว
เฮ็ดมื้อละต้นได้พี่น้อง ไปเราไปซอยกันกันเด้อน้องเอ้ยเด็กหน่อยกันอยู่ซอยกันนะ โอ้แล้วมาซุกมาเลย ผู้ส้มก็ส้มผู้สวนก็สวนนะพี่น้อง ซอยกัน หลาพี่เอ๋นะสิไปเสีย หาพูดไม่ได้เลยนะ <laughs> มา ตาสิหอดเจ้าแตงหนึ่ง เห็นเห็นหลวงพ่อเคยคิดเห็นหัวไทยอย่าพิมพ์มัน <laughs>
ส่วนเอาแห่ใส่ให้เขา
อืม อืม
ตายอย่างยากเขาเลย เขาสิบ่เฮ็ดแบบเจ้าแล้วว่าเขาสิแบ่งให้ผู้อื่นนำ เอาเฮ็ดตัวอย่าง เต็มหมอว่า โอ้ยมีแต่หนักมันมีตอน
อู้พี่น้องหอดพุ่นนะ เททั้งขางหนึ่งก่อนเนาะ
จะปูนมันมีตอน
เล็กหน่อยกันอยู่เลาะซอยกันพี่น้อง
โอ้ยต้นน้ำบ่ได้มัน จับนี่มันผัก
เข้มข้น
ผู้ตักแต่เราเบิ่งมาตีกาว่าตักเดินมีแต่เอาหิน
เอา โอ้ย
เท
ตัก
เออ หาสู้เสริมนี่
เปลี่ยนกันโยเนาะพี่น้อง
ตักเดี๋ยวห้องหาให้เลย
เดี๋ยวเปลี่ยนเล็กหน่อยเปลี่ยนปกติเปลี่ยนกัน
แกงกระท้องคน
เอ้าเอ้า
ได้ใช่ไหมสองคน
เปลี่ยนกันโยพี่น้องเอ้ย เป็นขะเลิงขะเลิงนี่ซาโฟ มาพี่น้องตอนนี้ขึ้นแค่ไหน ขึ้นมาสุกปูนนะพี่น้อง ไปสิแล้วกล้องที่หนึ่งแล้วพี่น้อง
ครับครับครับ ได้ นี่ครับรถวัฒนะ ครับเนาะ ใช่วัฒนะครับ เส้นเอาจุกหัวหน้าใช่ไหม หัวหน้าจุกทีนี้ เพื่อนเพื่อนไหม พี่
นี่คือมันอะไร
เฮ้ยอะไรจบ
ฮะ
นี่
เอาร้านซื้อของหายได้เลยเยอะเยอะใส่จ้ะ นี่ไม่ติดเลย นี่เป็นอะไร ถ้าไปให้ที่เดียว
เดี๋ยวอะไร
พี่น้องทีมงานทางอยู่เราเองเนาะ มีแต่ผู้ชายอยู่รอ ผู้สาวแล้วก็เออคักคักคัก สวยกันเนาะทุกคน อยู่จ้าขออยู่รอ ร้านเป็นคนสวนสโลหายเนาะ สิแล้วแล้ววัดแล้วกองที่หนึ่ง ย่างกองที่สองเนาะพี่น้อง แล้วประมาณตอนเที่ยงตอนแรกเขาก็บ่ได้เฮ็ดเนาะ มื้ออื่นนี่เฮ็ดร่วมอีกเนาะพี่น้องสองจูรวมกัน ส่วนส่วนเต็มเต็ม เมื่อยว่าสร้างปู
ดูค่ะไม่เหนื่อยเลย
น้องป้าเมื่อยอยู่บ่
ไม่เมื่อย
<laughs> บางหนาแน่นอนว่าสิ ป้าเดี๋ยวสิอยู่หลอกกันเด้อพี่น้อง <laughs> อยู่มาใส่ขางอย่างเนาะ มันกว้างนะทางนี่กว้างกว้าง แอะแล้วเนาะกองที่หนึ่งย่างกองที่สองบาดนี้ ทางเอากระหอดนี่ มันจะแต่ สุดหอดตัวนี้เด้อพี่น้อง ทางเฮาเพิ่นสิขุดเฮ็ดให้มัน เนิ่นๆดอกเนาะดักรถเที่ยวง่ายนะแบบบ่ต้องเต้นสูงนะ ก็เสร็จแบบเนิ่นๆพี่น้องงั้น ย่างกองหนึ่งเนาะพอดีสุดนี่แล้วก็พักเที่ยงพี่น้อง มาอื่นสืบต่อเฮ็ดทางลงทาเหือเนาะวันนี้ ไปเบิ่งสาวอากับสาวป่าอยู่พูน อยู่กองอะไรพูน โอ้ยผีสาวป่าเนี่ยสาวอา ชมกองที่สองเนาะบัดนี้นั่นล่ะ พี่ไง นั่งไป ชมกองที่สองเนาะบัดนี้ <laughs> เดี๋ยวนี้ก็พักเที่ยงเนาะ เที่ยวสบายแบบนี้ บ้านนี้ เบิ่งเงินทางเลยพี่น้อง มา น้องปอก <laughs> เนี่ยไปทางไหนก็โคตรโง่อีอีเนาะทางบ้านเนาะ เฮ็ดยังอ่ะ ไปกินน้ำเนาะ กินน้ำเนี่ย ไปเอาที่ใส่ ที่ใส่ นี่ฮะไปเอาให้ไป ใส่กินน้ำแห้งเมื่อยพักผ่อนเขาก็มาแจก
กินน้ำญี่ปุ่นมันคันเมื่อ
แล้วก็ซีต่อเนาะพี่น้องบ้านแห้งอีกกองหนึ่งส่วนอาส่วน ส่วนอยู่ไกลกันสุวตีกันเชยเนาะ กองที่สองที่ส่งแล้วเนาะพี่น้อง วันนี้ก็สิได้พักผ่อนบัดนี้ แห้งเนาะฟงฟงอยู่เสือ ไปลาไปแล้วเลย ซักมันก็ออกกี่ดอกปูน เล็กหน่อยก็ซอยกันเนาะพี่น้อง คนละไม้คนละมือ สาวปะน้อยคนสวยยิ้มยังไงก็สวย สะสุก อู้เด็กหน่อยแดดนะอู้เก่งเก่งเก่ง <laughs>
แกสูงเลยตัวนี้
เฮ็ดเป็นบักเนาะพี่น้องเป็นกลุ่มทางมันไต่เฮาเฮ็ดเหาะซ้ายได้เด้เนาะ ช่วยกันพี่น้องเอ้ย ลึกอ่ะลึก <laughs> ในตอนนี้ที่เห็นหัวคนเอาแสงขึ้นนะเป็นไง
ไปได้จำนะ
ไปค่ะ
แก่เขาอยู่ ลบเลยคุยเดี๋ยว
แก่แล้วก็นี่นะก็นั่นแหละจ้าแก่เขามีปลาหายซุป แก่เขามี
เหลือที่ รถแล้วแต่ใจมี เนี่ยแต่มาเจอเด็กนะ คูณสิบห้า แล้วแต่ มีหาเบิด เพราะตัวเปล่าก็ใจว่ามันแพงกว่า ไม่ได้คิดกันเบิดเลยเด้อ อะไรแบบตั้ง ไม่เหลือใจว่าแต่แบบเนี้ย นี่ครับ ลูกๆเขา ลูกใคร
อิหยัง พี่น้องไปซ้อนหนาพ่อ หาคือ
ตัวอะไรจ้าดิ ตัวตัวเองไว้อยากที่เผาแน่นี่แหละ แต่ว่าสิบเอ็ดโมงนั่นอยากว่าอะไรพี่ ได้บอกเด็กโมงสิบเอ็ดแต่อยากอยู่แล้ว
พี่น้องเอ้ยตอนนี้เมื่อยหลายเนาะ
โอ้ชิวเพิ่นเศร้าเลย
ดีเนาะ
สภาพเฮาไก่สิแล้วเด้พี่น้องยังน้อยหนึ่งเนาะ
ไปที่เดียวละจ้า
นั่งตะหึงเนี่ยโอ้
เมื่อยหลายมาพักผ่อนโอ้ยนั่งตัวเนี่ยมึงอะนั่งเติง
โมแม่นดอก
สปอร์ตนั่งเติงเด้อไปหาสวนกันเขาแม่
โมแม่นโมแม่นเจ้าติดนั่งตะหึงพี่น้อง
ก็ติดสวนเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เนาะพี่น้องก็นั่งมานั่งพักผ่อนเมื่อยหลาย สาวติดสิได้ปิดคลิปเด้อเด้อพ่อแม่พี่น้องฝากพี่น้องเป็นกำลังใจเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาไอ้นะเด้
กดไลค์กดแชร์ให้สาวตีบหน่อยนะคะ
อ ช่วงนี้แฮงเนาะกอบโกยเงินก็บ่เกิน เบิ่งโฆษณาให้สาวติดสาวอะไรเด้อพี่น้องพบกันใหม่เด้อคลิปหน้าบ๊ายบาย
เอามา